สวัสดีครับ วันนี้พามาชม bical north นะครับ ตามสัญญานะครับผมสำหรับ bical north ต้นนี้นะครับ อยู่ในกระถาง 10 นิ้วนะครับ ทรงสูงนะครับ ก็อยู่ในสวนเก่านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ชุบชุบว้าว นี่ครับอุ๊บอันนี้ถือไม่ถนัดนะครับ ผมถือกล้องหนึ่งมือ แล้วก็อีกหนึ่งมือก็คือถือหม้อนะครับ อุ้ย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 มันหนักนิดนึงนะฮะถือว่าใหญ่นะครับ แต่ความจริงน่าจะใหญ่ได้อีกนะ หม้อต่อไปเสียดายนะครับ แมลงดูดนะครับแมลงกัดละอันนี้หม้อ น่าจะเป็นอัพแล้วมั้งนะครับ ตรงนั้น